จับเวลาครับ เฮ้ย
อะไรวะ แก้วมังกร
เฮ้ย
จะสะดุ้งทำไม
พี่ก็พี่มาบอกเป็นสิ่งมีชีวิตมีสิ่งมีชีวิตผมไม่
ไม่เชื่อเขา
อ้าว
ชอบ
มันเป็นมังกรไง
แล้วผมผมล้วงมือไปปุ๊บเจอไอ้ขนมันอ่ะปึ๊กผมคิดว่าแมงสาบ
โอ้โหแมงสาบตัวใหญ่ไปป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกันหมดเลยไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นละ อะไรคืออะไร
เอออย่าอย่าเลยอย่าเลย
เฮ้ยมันดิ้นนะ
อย่าเลย นะฮะ
อยากขยับไม่ได้แต่จับได้เหรอ
เชิญล้วงครับเชิญล้วงครับจับเวลาครับ
เอาจริงป่ะกูว่าไอเนี้ยน่ากลัวบทลงโทษอีก
อืม
อ่ะลอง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 
อ่ะล้วงเลยกูยอม
เรายอมปะล่ะ
ล้วงก่อน สิ่งมีชีวิตเหรอเอาดีๆไม่เล่น
เล่นหน่อยนะ
กลัว
มันน่ารักมันน่ารักมันน่ารักมันิน่ารัก
บอกว่ากลัวจร ง
มันน่ารัก อ่ะอ่ะ
มันวิ่งด้วยมันวิ่งมาตรงนี้แล้วผมได้ยิน
ไม่รู้อ่ะตัวเหี้ยอะไรวะ ตัวอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เอาเลยไหมครับ
อันนี้ให้พี่ให้เสมอ
พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
อะไรอะไรยังจะโกงเหรอ
อะไรอ่ะ ถ้วย